สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แตนก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าทำงานชั่วคราวนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมพี่แตนนะคะ พี่แตนก็จะยังกลับมา อัปเดตแล้วก็หาเรื่องราวต่างๆ ที่พี่แตน ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่แตนก็ยุ่งๆเกี่ยวกับการทำงานในบางครั้งพี่แตนก็อาจจะหายไปสักอาทิตย์นึงแต่ว่าก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพี่แตนทำงานในรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็คือบางนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยัง คิดถึงเพื่อนๆทุกคน แล้วก็จะกลับมาหาเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้อัปเดตให้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงภาษีนะคะ เป็นช่วงยื่นภาษีของออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ งานอะไรพวกนี้ก็จะกลับมายุ่งๆนะคะ ทุกคนก็จะต้องรีบยื่นภาษีกันนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้พี่แตนก็จะมาคุยเรื่องวีซ่าทำงานชั่วคราวนะคะ หรือว่า Skill work Regiional Visa นะคะ ก็คือ งานที่มีทักษะนะคะ คนที่มีทักษะนะคะ ที่จะต้องมาทำงานเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ วีซ่าชั่วคราวนี่นะคะ วีซ่าทำงานชั่วคราวนี้ก็คือเป็นวีซ่าที่มีทักษะนะคะ เป็นวีซ่าที่มีทักษะ แล้วก็ คนที่สามารถจะมาทำงานที่ออสเตรเลียได้ก็ต้อง มีทักษะแล้วก็มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการทำงานนะคะ แต่งานใน regional นี้ก็คือเป็นงานภูมิภาคนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าเราจะทำงานในตัวเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืองานที่ทำในภูมิภาคนี้ก็คือจะเป็น งานเกี่ยวกับเขตนอกตัวเมืองนะคะ งานเกี่ยวกับนอกตัวเมืองนะคะ แล้วก็ แล้วแต่ทางรัฐนั้นๆต้องการแรงงานนะคะ อย่างเช่นว่า จะไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอย่างเช่นว่าของเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแต่ละรัฐนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะคะ ก็คืองานทำของแต่ละรัฐนะคะ ก็คือรัฐบาลแต่ละรัฐเท่านั้นที่จะ สรรหาพวกแรงงานนะคะ แล้วก็เข้ามาทำงานใน ภูมิภาคนั้นๆนะคะ ไม่ได้รวมในตัวออสเตรเลียทั้งหมดนะคะ คือเฉพาะรัฐบาลเฉพาะภูมิภาคนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ต้องการแรงงานที่จะสปอนเซอร์แรงงานที่จะมาทำงานในรัฐนั้นๆนะคะ ก็คือประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่โตมาก เพราะฉะนั้นก็คือ แต่ละรัฐนี่ก็ ใหญ่โตเหมือนกันนะคะ เพราะกระจายกระจายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ จะเป็น พื้นที่ที่ทางรัฐหรือว่าเมืองนั้นๆนะคะ ที่จัดหาแรงงานนะคะ โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ วีซ่านี้จะอยู่แล้วก็ทำงานได้วีซ่า 3 ปีนะคะ แล้วแต่ว่า PR ก็จะได้อีกได้ต่ออีกนะคะ ได้ต่อ PR 5 ปีมีโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวีซ่านี้สามารถ พาครอบครัวนะคะ สามีภรรยาลูกเต้ามาได้หมดเลยนะคะ ติดตามมาได้พร้อมกันเลยนะคะ ก็คือเวลาเราจะยื่นวีซ่าเราก็ระบุว่าผู้ติดตามนี่มีภรรยามีลูก1คนหรือว่ามีลูก2คนก็ว่าไปนะคะ ใน ในใบกรอกยื่นวีซ่านะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่ดีๆ ก็คืออย่างเช่น ลูกสามารถมาเรียนที่นี่ได้ แล้วก็ภรรยาที่ติดตามมาได้ หรือสามีที่ติดตามมาได้นี่ก็สามารถทำงานได้นะคะ ทำงานได้อย่างเช่นว่าทำงานได้เต็มเวลาเลยนะคะ งานพวกนี้ที่มีทักษะอันนี้ก็คือ เช่นว่าแพทย์พยาบาล หมอหรือว่าผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ก็คือสามารถ หาแรงงานนะคะ อันนี้ก็คือหาแรงงานเอง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทางรัฐบาลท้องถิ่น ดังนั้นรัฐบาลหรือท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ที่จะหาแรงงานเฉพาะอันนี้ แล้วก็ เราก็จะมีความสามารถอย่างเช่นว่าการตรวจเช็คความสามารถภาษาอังกฤษนะคะ คือเราจะสามารถไป ทำในออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็คือฝึกทักษะ point test นะคะเขาเรียกว่า point test นะคะ ก็คือ point test นี่เราจะไปในเว็บไซต์แล้วก็เป็นของออสเตรเลียนะคะ เป็นของรัฐบาลเราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ค้นหาดูแล้วก็ ผ่านการ point test 65 คะแนนขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น หมออยากจะมาทำงานหรือว่ามาหาวิชา อะไรอะ หาความรู้หาประสบการณ์ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ก็คือหมอแพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยพวกงานจะเป็นพวกงานที่มีทักษะสูงนะคะ แล้วก็ จะสมัครนะคะ มีเว็บไซต์สมัครเลยนะคะใน เว็บไซต์ของ government นะคะในรัฐบาลนะคะ เว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ ความสามารถภาษาอังกฤษก็คือเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับ ความสามารถ ทดสอบ IELTS นะคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ได้ทุกๆข้อเนี่ยคือ6คะแนนขึ้นไปนะคะ รวมกันแล้วได้ 6 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่มีทักษะสูงพวกนี้ ยังมีรัฐบาลต้องการเยอะมากนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียยังขาดแคลนแรงงานนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนก็เข้าไป ดูในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Skill work Regional นะคะ แล้วก็เป็นวีซ่า Subclass 491 นะคะ เป็นวีซ่า Subclass 491 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูตามนี้เลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีสามารถอยู่ได้ 5 ปีนะคะ สามารถอยู่ได้ 5 ปี แล้วก็ ค่าสมัครก็อยู่ที่ประมาณ 4,240 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเราก็กรอกข้อมูลในนั้นได้เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ คลิกเข้าไปแล้วก็ เขาจะมีให้กรอกก็เหมือนกับเรากรอก work and holiday นั่นแหละนะคะ ก็คือ เข้าไปแล้วก็ search หาดูว่าเป็นเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลต่างๆนะคะเขาก็จะ มีบอกว่า next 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 แล้วเรากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเรากด next ไป next ไปนะคะ พี่แตนก็ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆ ทั้งแบบฟอร์มต่างๆ มาให้เพื่อนๆดูทั้งหมดได้นะคะ เพราะมันจะต้องใช้เวลานะคะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือ สามารถ ดาวน์โหลดแล้วก็ เข้าไปสมัครออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ยาก เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปค้นหาดูในเว็บไซต์นะคะ อย่าง จะเป็น immigration แล้วก็ citizen อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ ถ้าสมมติว่าทำงานครบ 3 ปีแล้วเราสามารถต่อวีซ่าอยู่ได้ 5 ปีนะคะ อันนี้เป็นวีซ่าที่ว่าค่อนข้างยาวสำหรับ ทักษะนี้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนก็เข้าไปดูนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจหรือยังไงพยาบาลเนี่ยรับมากเลยนะคะ ขาดแคลนมากทุกๆรัฐแล้วก็ทุกๆท้องถิ่นนะคะ ผู้ช่วยพยาบาลก็รับเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นก็จะกระจายไปทำงานตามท้องถิ่นนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในตัวเมือง อันนี้เขาจะจำกัดให้เราเลยนะคะ ก็คือนายจ้าง นะคะ เป็น รัฐบาลนะคะของท้องถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของออสเตรเลียทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นพี่แตนก็ได้พูดไปแล้วเมื่อตอนต้นๆว่า ไม่ใช่ work and holiday นะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกของรัฐบาลประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแต่ละรัฐแต่ละเมืองนะคะ เขาจะเป็นสปอนเซอร์แล้วก็รับงานนี้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ก็ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังอีกได้ คืบหน้ารู้คืบหน้าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวีซ่าต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมพี่แตนนะคะสำหรับวันนี้พี่แตนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าจะมีคลิปใหม่มาแล้วนะคะ เพราะนั้นก็คืออย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้พี่แตนบ๊ายบายค่ะ